หัวรถจาก QSY นะครับนำพาคุณปู่ GEK ไปส่งที่ศรีราชา ตอนนี้หัวรถออกมาใกล้ถึงชานชาลา 4แล้วครับ นานๆจะเห็นรถคันอื่นลากคุณปู่ GEK นะ ปกตินี่คุณปู่มีหน้าที่ลากคนอื่น วันนี้ก็ให้หลานๆลากจูงบ้างก็ได้นะครับ อย่าโชว์เก๋าโชว์แข็งแรงบ่อยไม่ไหว
QSY 5211 ครับ น่าจะลากปู่ 4008 ส่งศรีราชานะครับ รับเอกสารเรียบร้อยแล้วครับ เดินทางต่อได้ครับ
ไม่รู้ว่าไปส่งเพราะอะไรนะ
ชานชาลาที่ 4 โปรดรับฟังประกาศจากขบวนรถโดยสารชานชาลาที่ 4 จากหัวเจ้าหญิงเช็คอินค่ะ โปรดทราบผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถเร็ว รถด่วน รถด่วนพิเศษ ทั้งในเส้นทางสายเหนือสายตะวันออกเฉียงเหนือและสายใต้
ได้คุณปู่ GEK นะครับ โดย QSY 5211 อ้าว ให้หลานจูงบ้างนะ 4008 ครับ จูงแต่คนอื่นมาเยอะ
น้ำอ่ะ ดีว่ะ มีสายปื้มดีกว่า
ก็ไปช้าๆนะครับ ไม่เร็วมาก